สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราจะมาสอนการเพิ่มคนเข้ากลุ่มใน Facebook กันนะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนที่เป็นสายเทานะครับผม ว่าอะไรพวกนี้ครับผมก็สามารถมาเพิ่มสมาชิกกลุ่มผ่านบริการของเว็บไซต์ Tkk-Like ได้เลยครับผม ครับตอนนี้เพื่อนจะเห็นว่าเรามี กลุ่มเรามีสมาชิกเพียงแค่หนึ่งคนนะครับเดี๋ยวเราจะมาสอนการปั๊มกันนะครับเราเข้ามาที่กลุ่มนะครับลิงก์การปั๊มจะอยู่ด้านบนนะ จะเขียนว่า กลุ่มแล้วก็มีเลขนะครับผมแต่ถ้าเป็นโทรศัพท์ครับไปที่แชร์นะครับผมคัดลอกลิงก์ครับสามารถคัดลอกลิงก์มาปั๊มได้เลยครับ แล้วต่อมานะครับผมก็มาที่เว็บไซต์ Tkk-Like นะครับผมเว็บไซต์ Tkk-Like นะครับสามารถพิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับพิมพ์ว่า Tkk-Like นะครับผมหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆเข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แบบนี้นะ เพื่อนก็ต้องมาที่สมัคร ครับผม พอเพื่อนมาที่ช่องสมัครสมาชิกแล้วนะครับก็มาใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านรหัสผ่านนะครับแล้วก็อย่าลืมครับ คลิกถูกสองช่องนี้นะผมแล้วกดสมัครได้เลยนะครับพอเพื่อนกดสมัครสมาชิกแล้วนะครับมันก็จะมาหน้าลงชื่อ ครับผมเพื่อนก็ต้องใส่ชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านที่ตั้งไว้นะครับผมมาใส่ตามช่องนะครับแล้วก็กดจดจำไว้นะครับแล้วก็ลงชื่อเลยนะครับ พอเพื่อนลงชื่อผู้ใช้งานแล้วนะครับผมเพื่อนก็มาตรงหมวดหมู่ครับเลื่อนลงมานะครับผม นี่นะครับผมมองหาคำว่าเพิ่มคนเข้ากลุ่ม Facebook นะครับตัวนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็มาที่บริการนะ แล้วก็จะมีนะครับผมคือตัวนี้เลยนะครับ เลือกไปเลยนะครับผม ก็ลิงก์มาวางนะครับ จำนวนที่เราจะปั๊มนะครับขั้นต่ำหนึ่งร้อยเราก็จะใส่ไป ร้อยราคาอยู่ที่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นนะครับผมกดสั่งซื้อเลยนะ พอเพื่อนสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมก็จะขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นว่าระบบกำลังสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับผมรหัสหรือเลขออเดอร์ของเราก็คือแปดศูนย์สามหกลิงก์ปริมาณค่าบริการและยอดเงินคงเหลือนะครับผม ต่อมานะครับมาที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับผมเพื่อเช็คออเดอร์ทำการสั่งซื้อเมื่อสักครู่ครับผมว่าขึ้นสถานะว่าอะไรนะ ก็รอดำเนินการอยู่นะครับผม ต่อมานะครับผมมาที่ช่องทางการเติมเงินนะครับผมช่องนี้นะครับผมก็สำหรับเพื่อนคนไหนที่เติมเงินนะครับผมก็รองรับถึงสองช่องทางกันเลยนะครับช่องทางแรกก็คือสแกน คิว อาร์ Code ครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้ผ่านเลยนะครับผมมีโบนัสให้ด้วยนะครับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อมาก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับผม สำหรับช่องทาง บริการทั้งหมดตัวนี้นะครับผมนี่ครับก็คือบริการทั้งหมดของเว็บไซต์ Tkk-Like นะครับผมเพื่อนๆก็สามารถมาเช็คเรทราคานะครับเช็คขั้นต่ำเช็คปริมาณการยิงสูงได้เลยนะครับ ก็มีทั้ง Facebook นะครับ YouTube TikTok ไอ จี ครับผมมี ครับ สำหรับช่องทางการติดต่อแอดมินช่องนี้นะครับผมกรณีถ้าเมื่อไหร่ที่มีปัญหานะครับเติมเงินไม่เข้ายิงไม่ขึ้นขอเร่งความเร็วขอเติมยอด ขอยกเลิกออเดอร์นะครับผมก็สามารถติดต่อที่ลิงก์ไลน์ตรงนี้ครับจะมีแอดมินขอให้บริการนะครับผมสำหรับสำหรับฝั่งขวามือนะครับ ก็จะเป็นวิธีสอนการใช้งานผ่านช่อง YouTube นะครับผมสามารถกดตรงลิงก์นี้ได้เลยนะครับ จะมีคลิปสอนการใช้งานกันนะครับผมหรือถ้าเพื่อนอยากมาสอนการใช้งานตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ายอดคนเข้ากลุ่มของเรานะครับขึ้นหรือยังนะ ตอนนี้ยังไม่ขึ้นนะผมเดี๋ยวรอผมดำเนินการให้สักครู่นะครับผมไม่เกินห้านาทีก็น่าจะเริ่มครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็หลังจากที่ผ่านมาประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะครับผมตอนนี้ยอดคนเข้ากลุ่มนะครับผมก็ขึ้นมา ห้าสิบหก คนแล้วนะครับก็จะขึ้นเรื่อยๆจนกว่าจะครบมาที่เราเพิ่มไปนะครับผม ทางเพื่อนคนไหนนะครับผมที่สนใจนะครับอยากจะเพิ่มยอดสมาชิกคนเข้ากลุ่มใน Facebook นะครับผมราคาถูกขึ้นไวแบบนี้นะครับอย่าลืมเลยนะครับผมเข้าไปใน Google นะครับผมพิมพ์ว่า Tkk-Like นะครับผมหรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็เช่นกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ